พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง คำพยานชีวิตโดยคุณเบนไบรรัม เท็กซัส สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง ความรักที่สำแดงออกมาเป็นการกระทำ อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมโรมบทที่ สิบสอง ข้อ เก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมโรมบทที่ สิบสอง ข้อ สิบแปด ถ้าเป็นได้คือเท่าที่เรื่องขึ้นอยู่กับท่าน จงอยู่อย่างสงบสุขกับทุกคน คุณเบนไบรัมเป็นพยานว่า
เมื่อผมสมัครงานครั้งแรก หลังจากสำเร็จการศึกษา ผมใช้เวลาทั้งวันสัมภาษณ์กับผู้บริหารหลายคน กรรมการสัมภาษณ์ทุกคนลงเอยด้วยการบอกกับผมว่า คุณเป็นคนที่ดีมากสำหรับงานนี้ หนึ่งเดือนต่อมา มีเจ้าหน้าที่โทรศัพท์มาแจ้งผมว่าผมไม่ผ่านการคัดเลือก เธอบอกกับผมว่า กรรมการสัมภาษณ์ทุกคนคิดว่าผมไม่ได้นำเสนอความมั่นใจให้กับผู้บริหารในห้องนั้นได้ พวกเขาบอกว่าผมดีเกินไป และต้องพบกับความยากลำบากจากการเล่นการเมืองในที่ทำงาน เป็นความเข้าใจผิดที่ว่าความดีคือความอ่อนแอ การแสดงความดีสะท้อนให้เห็นถึงความอดกลั้น การพบกับความเข้มแข็งในการอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขกับคนรอบข้างเป็นเรื่องยาก แต่ขอบคุณพระเจ้าที่เราทำได้ โดยทำตามวิธีการในข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ พระคัมภีร์บางฉบับ เรียกพระคัมภีร์ข้อนี้ว่า ความรักที่สำแดงออกมาเป็นการกระทำ คงจะดีไม่น้อย หากโลกแสดงความรักออกมาเป็นการกระทำมากขึ้น ในฐานะผู้ที่มีความมั่นใจเต็มล้น ซึ่งมาจากความวางใจในพระเยซูคริสต์ ผมถือว่าเป็นคำชม แม้ว่าตัวเองจะถูกปฏิเสธงานด้วยเหตุผลที่ว่าผมดีเกินไป ความเมตตาและความรักของพระเจ้าสามารถเปลี่ยนแปลงเราและเปลี่ยนแปลงโลกได้ ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าจะสำแดงความรักต่อทุกคนที่ได้พบในวันนี้ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐานสำหรับนักศึกษาจบใหม่ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงประทานความเข้มแข็งแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย เพื่อให้ดำเนินชีวิตอย่างมีสันติสุขกับทุกคน ขอทรงช่วยข้าพระองค์ทั้งหลาย ชื่นชมยินดีในความหวัง อดทนต่อความทุกข์ยาก และอธิษฐานด้วยความเพียรเรื่อยไป อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่งหนึ่งสอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ